สวัสดีค่ะ เมนูขนมด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ ฟางขอเสนอ ขนมปังกระเทียมกรอบค่ะ สูตรกรอบนาน ทำกินก็ง่าย ทำขายก็อร่อยนะคะ ก่อนรับชมน้องฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย อย่าลืมกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ วันนี้น้องฟางใช้ขนมปังแผ่นเล็กนะคะ ใช้ทั้งหมด สิบห้า แผ่นค่ะ ขั้นตอนแรกเลยน้องฟางจะทำการตัดขอบของขนมปังก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆชอบขอบขนมปังไม่ตัดก็ได้นะคะ พอเราตัดขอบของขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ตัดแบ่งขนมปังเป็นสองส่วนแบบนี้ค่ะ ที่บ้านใครมีขนมปังเหลือนะคะ สามารถนำมาทำเป็นขนมปังกระเทียมกรอบตามน้องฟางได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นน้องฟางจะทำการอบไล่อากาศให้ตัวขนมปังของเราแห้งก่อนนะคะ ฟางจะนำขนมปังไปเรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเวลา สาม นาทีค่ะ ไม่ต้องกลับด้านนะคะ อบให้พอขนมปังของเราแห้งเท่านั้นค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำขนมปังไปพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำตัวเนยกระเทียมกันค่ะ ขั้นตอนการทำเนยกระเทียมนะคะ ฟางจะนำกระเทียมจีนไปสับให้ละเอียดที่สุดเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ต้องสับกระเทียมให้ละเอียดที่สุดเลยนะคะ ถ้าที่บ้านใครมีเครื่องปั่นก็สามารถนำไปปั่นได้เลยค่ะ สามารถใช้กระเทียมไทยแทนได้ไหม สามารถใช้ได้นะคะ แต่ขนาดของกระเทียมไทยจะมีขนาดเล็กมากเลยค่ะ น้องฟางเลยเลือกใช้กระเทียมจีนนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราไปผสมเลยค่ะ น้องฟางจะใช้เนยเค็ม หนึ่งร้อย กรัม เทลงไปในถ้วยส่วนผสมได้เลยนะคะ ตัวเนยนะคะ ก่อนที่ฟางจะนำมาใช้ ฟางจะนำออกมาพักนอกตู้เย็นก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ จะช่วยให้ตีง่ายขึ้นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หกสิบ กรัม เทลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ พอเราตีส่วนผสมของเนยและน้ำตาลพอเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นน้องฟางจะนำกระเทียมที่เราสับไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ตามด้วยใบพาสลีย์ หนึ่งส่วนสอง ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับตัวใบพาสเล่นะคะ น้องฟางซื้อที่แมคโครนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ฟางจะนำตัวเนยกระเทียมนะคะ มาปาดบนขนมปังแบบนี้เลยค่ะ ปาดให้ทั่วๆเลยนะคะ สำหรับปริมาณของเนยที่ปาดนะคะ สำหรับตัวน้องฟางแล้วน้องฟางเป็นคนที่ชอบตัวเนยมากเลยค่ะ น้องฟางก็เลยปาดไปค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปาดตามความชอบของทุกคนได้เลยนะคะ สูตรนี้น้องฟางทำได้ทั้งหมด สามสิบ ชิ้นพอดีเลยนะคะ แล้วแต่ปริมาณของเนยที่ปาดลงไปด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานำไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ พยายามจัดตัวขนมปังของเรานะคะ ให้แน่นแล้วก็ชิดกันนะคะ เพราะว่าหม้อทอดไร้น้ำมันของเรามีพัดลมที่เปิดตลอดเวลา อาจจะทำให้ตัวขนมปังของเรากลับด้านได้นะคะฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเวลา สิบ นาทีนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นน้องฟางก็จะนำตัวขนมปังกระเทียมกรอบของเราไปพักให้หายร้อนก่อนนะคะ ขนมปังกระเทียมกรอบพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรนี้สูตรง่ายๆเลยนะคะ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็อร่อย ใครที่มีขนมปังใกล้หมดอายุแล้ว ลองมาทำตามน้องฟางได้ง่ายๆเลยค่ะ คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องฟางด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย